อยขออนุญาตนะครับ
ลูกชายหล่า
ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆขอที่มาลูกชายหล่า จบโชคดี
สามสองหนึ่งไป ลูกชายคนเล็ก
เป็นยังไง เห็นซ้ำกัน
โอ้ผุดผุดผุด
โอ้ผุดว่า
เออเต้าเราไปต้มมันนั่น
ลูกชายหล่านะครับ
นี่มันไหลมันไหล มันยาก โยสีเขียวลอย
เป็นเงาเป็นเงา
เอาไฟเปิด
ไฟเปิดแล้ว
ครับดูกันไปก่อนครับดูกันไปก่อนนะครับ
ร้อยคะแนนผ่านไป
ครับรอความชัดเจนนะครับเรื่องไฟขอลำนี้ รอความชัดเจนของไฟขอลำนี้
วันยังกินบางๆเที่ยวบังเที่ยวโพเด้อ
เที่ยวโพเที่ยวบัง
มาอย่างตัวใหญ่เด้อพ่อเลยลูกเลย
ร้อยหกสิบ
มันยังกินบางๆเป็นเงาเป็นเงาอยู่เลย
ตอนนี้เธออยู่นิ่งๆนะ
สองร้อยคะแนนผ่านไป
สองร้อยแล้ว
โอ้ยมันคืออะไรนี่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 ไม่ได้
บักบ้านคือตัวใหญ่สบายนี่เหรอ
โอ้นี่เด้
นี่ นี่มันไม่มีพวกตีลงมาเลยเนี่ย
อุ้ย
นี่ เดี๋ยวมันลากมาเลยนี่นี่มันถึงมาเป็นแนวนี้นะครับนี่ด้านนอกนี่
ครับ ตอนอยู่นี่นี่นี่เห็นพ่อคุ้มมุมนี่ครับ
แสดงว่าคนมันยังจูง ฮะ นี่ ดึงเมฆเขาแหลมๆนี่ เออผมว่าเกิดอย่างกันดอกเพราะว่ามันปั่มตลอด
มันควรปุ่มคุ้มก่อนที่มันจะเหยียดข้อไหนหรอด ควรปุ่มใหญ่ด้วยเด้
โอ้ ใจเยอะเหลือเกินบ้างนี้ สองร้อยห้าสิบตอนนี้นะครับ
ลูกไส้ลานะครับ
นะด้านนอก
ครับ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  กำลังเลยสองร้อยหกสิบห้าท่าน
อยู่ในช่องน้ำเงินนะครับ
ครับ
สายก่อนเผาๆครับควันก็ยังมีมาบางๆนะครับ ขาวเกรียมๆนี่นะครับ โอ้ ว่าแมนแล่นขึ้นกับว่าแมน แมนแล้วนะครับ
ใช่ละ
จังหวะลง บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อ่ะในขาวขาวนี่ท่านนี่ไปแล้วตอนนี้กำลังได้สามร้อยนะครับ
เป็นรอง
ครับสี่สิบไม่ไหวครับ เกิดตัวมาเป็นผักเผา สลับกับปากขาวครับ
ยังไว้เลย
ครับ ยังทำเวลาครับ ตามลงมา เตอร์ สามร้อยยี่สิบห้าคะแนน
สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนลูกไส้ละ